พอแล้วเห็นหมดแรงแล้ว โอ้โหไม่ไหวแล้ว แต่คิวจะกินนะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับคลิปห่างๆนะครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ยังอยู่นะครับผมแต่ผมก็งดไปสนามนะครับสนามสเก็ตตั้งแต่วันที่13 เมษายนนะครับไม่ใช่มกรา13 เมษายนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมจะห่างแฟนผมไม่ค่อยได้นะครับผมไม่ควรห่างนานง่ายๆเลยเพราะว่าแฟนผมอาจจะคลอดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมก็เป็นสาเหตุที่ว่าคลิปห่างๆนะครับแล้วก็ยุ่งนะครับผมแต่คลิปยังมาอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นนอกสถานที่นะครับถ้าเกิดผมไปกับแฟนก็จะมีคลิปได้บ้างหรือว่าอาจจะเป็นที่บ้านบ้างนะครับก็ต้อง ระวังด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ต้องระวังเรื่องโควิดแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมจะต้องเข้าห้อง คลอดกับแฟนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องระวังตัวให้เยอะนะครับผมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะแล้วผมจะมาพูดให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่เล่นท่าแล้วมันค้างนะครับ <laughs> คือมันติดค้างแล้วก็เล่นไม่ได้นะครับ ผมเป็นหนึ่งคนเลยนะที่ว่าบางท่าเนี่ยคือค้างข้ามปีเลยนะครับคือเล่นไม่ได้ครับยกตัวอย่างเช่น ในวิดีโอนะครับคือที่ผมเล่น crooked แล้วก็270ออกอะไรประมาณนี้นะครับก็ ปีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้นะครับปีกว่าแล้ววะยังไม่ได้เลยตั้งแต่ ผมเริ่มทำท่านี้ตั้งแต่ผมแชร์วิดีโอ crooked grind นะครับผมจำได้เลยผมเริ่มทำท่านี้ ก็ยังไม่ได้นะครับผมก็เลยอยากมาคุยให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังว่า เราจะทำยังไงดีถ้าเราเล่นท่า ที่เราติดไม่ได้นานๆเนี่ยนะครับผมเราไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับใครท้อนะครับสำหรับการเล่น trick แล้วติดนะครับไม่ว่าจะเป็น flat ground หรือว่า slide and grind หรือ ramp อะไรนะครับถ้าติดนะครับผมเป็นปีเป็นชาติอย่างผมอย่างเงี้ย สิ่งแรกเลยที่ผมทำนะครับคือให้กำลังใจตัวเองครับสักวันต้องได้สักวันต้องได้นะครับผมอันนี้จริงนะครับสักวันต้องได้อย่าไปเครียดนะครับข้อแรกเลยคือผมจะไม่เครียดกับมันสังเกตไหมครับไม่ว่าผมจะเหนื่อยแค่ไหนผม ล้ายังไงผมก็จะไม่เครียดจะไม่โมโหนะครับเพราะเวลาเราเครียดเราโมโหเนี่ยมันจะทำให้เราเล่นแย่ลงนะสำหรับตัวผมนะอันนี้คือความคิดสำหรับตัวผมผมบอกก่อนเลยเกิดเครียดอะไรเงี้ยผมเล่นไม่ค่อยดีอะแต่ยิ่งสนุกแม่งยิ่งดีครับยิ่งเล่นดีอะไรเงี้ยยิ่งสนุกยิ่งเล่นยิ่งมันยิ่งสนุกยิ่งเล่นยิ่งมันคือข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อ2นะครับที่ผมเวลาผมเล่นไม่ได้ ผมจะเปลี่ยนท่านะครับผม คือ ให้กำลังใจตัวเองเล็กๆนะครับ อาจจะเล่นท่ายากเนี่ย ผมอาจจะกลับไปเล่นท่าง่ายๆนะครับ แล้วให้มันลงนะครับผม มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับผมถ้าเกิดคุณเล่นท่าเดิมเนี่ยอย่างเดียวเลย แต่มันไม่ลงอะครับ เป็นเวลาเป็นเดือน2เดือนเงี้ยผมว่ามันแย่ต่อจิตใจเลยนะ แล้วก็ทำให้เราติดกับสิ่งที่ไม่ดีอะครับ เวลาเราทำอะไร ไม่ดีเป็นประจำมันจะติดนะครับ ก็ไม่ควรนะครับ ผมก็คือเปลี่ยนไปเล่นท่า อื่นบ้างนะครับ ไปเล่นท่านู้นท่านี้ให้มันลงแล้วก็เฮ้ย feel ดีไว้เฮ้ยลงแล้วเฮ้ยกลับมาเล่นท่านี้อีกนะครับ ผมแล้วก็ยัง aim เดิมเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกลับมาสักวันหนึ่งนะครับ ข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อต่อไปก็สำหรับผมก็จะเป็นการ อัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอดูตัวเองนะครับเฮ้ยมันพลาดตรงไหนว่าอะไรอย่างเงี้ย research ดูวิดีโอเฮ้ยคนนั้นใช้อย่างนั้นคนนั้นใช้อย่างนี้นะครับ research ถ้าเกิดยังไม่ได้อีกไปข้อต่อไปเลยนะครับ คือ ถามคนที่เขาเล่นเป็นเลยนะครับ ตามสนามอะไรอย่างเงี้ยสัก 2-3 คนสมมติท่าเนี้ยเฮ้ยมีคนเล่นได้นะ ถามเลยครับ เขาจะมี trick บอกเรานะครับ คนที่เล่นลงเนี่ยมันจะมีจะบอกว่ามีเทคนิคนะครับ ที่บางทีมันก็อธิบายไม่ได้นะ บางทีมันก็อาจจะโชว์ได้อะไรเงี้ยครับ ถามสัก 2-3 คนนะครับผม เพราะว่าทำไมต้องถาม 2-3 คน เพราะว่าคนนี้อาจจะเฮ้ยจริตตรงกัน คือเฮ้ยอาจจะใช้เทคนิคเดียวกับเราอะไรเงี้ยสเก็ตบอร์ดอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะ 4-5 คนเล่นเนี่ยแม่งใช้ เทคนิคเตะอะไรเงี้ยไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ for feel คนละ feel แต่ผลลัพธ์ออกมาประมาณเดียวกันอะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะจริตตรงกับเราก็ได้ อาจจะทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดยังไม่ได้อีกทำไงทำใจครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ อันต่อไปคือการเล่นบ่อยๆนะครับ ผมเล่นบ่อยๆนี่คือสำคัญเลยนะครับ ผมคุยกับนักสเก็ตหลายคนเลยนะครับว่าเฮ้ยวิธีฝึกยังไงอะไรเงี้ยอยากได้ท่านี้ทำยังไง หลายๆคนคิดเหมือนกันเลยคือการเล่นบ่อยๆเล่นประจำนะครับ เล่นบ่อยๆเล่นประจำมันจะ ชินคุ้นเคยนะครับ จาก จะบอกไงรอบแค่นี้ก็เกือบจะครบพัฒนามาเรื่อยๆจนครบนะครับผม flip จาก flip ลงขาเดียวพัฒนากระโดดลอยมาเรื่อยๆจน flip ลงสองขาอะไรประมาณนี้นะครับ เล่นประจำประจำนะครับ ยกตัวอย่างท่าที่ผมเล่นเนี่ยที่ไม่ลงเนี่ยไอ้ crooked แล้วก็270ออกอะไรประมาณเนี้ยคืออีกเหตุผลหนึ่งเลยคือผมไม่ได้เล่นเยอะนะ ผมไม่ได้เล่นแบบจะเอาให้มันลงเหมือนตอนเตะ tre flip นะครับ คือเฮ้ย เล่นไปมีอารมณ์วันไหนก็เล่น เพราะว่ามัน ใช้แรงครับ บางทีมันใช้แรงเยอะผมก็โอ้โหบางวันไม่ feel อ่ะก็ไม่ได้เล่นนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากจะเล่นให้ลงที่บ้านเดี๋ยวผมอยากเล่น ตาม spot แล้วก็ นะครับหรือสนามนะครับ แล้วก็เอาท่านี้ลงมันจะดูว้าวนะครับผมโอเคนะครับ ก็เป็นเทคนิคของผมนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ว่า เวลาผมเล่นท่าไม่ลงข้ามปีข้ามชาตินะครับผมเราควรคิดยังไงนะครับอันนี้ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆของผมนะเป็นการฝึกของผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเรายัง ตั้งมั่นนะครับเล่นนะครับอ๋ออีกนิดนึงฝากไว้นิดนึง อย่าเลิกล้มก่อนนะครับเพราะว่าบางทีคุณจะได้บางที อาจจะได้เล็กนิดเดียวนะครับคุณไปหยุดมันก่อนก็อาจจะหายไปเลยนะครับผมก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกแต่เกิดคุณไปอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกนิดเดียวก็อาจจะได้แล้วนะครับพยายามอย่าหยุดนะครับเล่นเรื่อยๆนะครับเอาใจช่วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับหมาก็เห่าแล้วนะครับคงใส่จะต้องไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ